สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้มานำเสนอล้อแท้ติดรถอีกคลิปหนึ่งกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะเป็นล้อสีรมดำขอบ 15 นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถนำไปใส่กับรถ Mitsubishi 4รูได้ทุกรุ่นนะครับ Mirage Attrage ใส่ได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Mitsubishi อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 15 กว้าง 5 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 38 นะครับผมให้ดูหมดเลยนะครับว่าล้อแท้วิธีดูดูยังไง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทำมาได้สินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ